สวัสดีค่ะ มีนาจากเกษมเพ้นท์ดีโป้ค่ะ วันนี้นะคะเรามีผู้เชี่ยวชาญงานสีมาคุยกันด้วยอีกแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ หลายบ้านเจอปัญหาผนังแตกร้าว ลายงา สีลอก สีโป่งพองเยอะมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมกลินศักดิ์ครับ ผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทสีกัปตัน ปัญหานี้พบได้บ่อยครับในหมู่บ้านส่วนใหญ่ ดังนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาสีลอกล่อนโป่งพองรอยแตกลายงากันครับ
ค่ะ แล้วรอยแตกร้าวจริงๆนี่มันเกิดจากอะไรคะ เพราะบางบ้านนะคะ ก็ร้าวตรงกลางผนังค่ะ บางบ้านก็ร้าวตรงวงกบหน้าต่างค่ะ
ใช่เลยครับน้องมีนาปัญหาบ้านหลักๆเนี่ยรอยแตกลายงาเกิดจากได้สามสาเหตุหลักๆเลยครับแบบที่หนึ่งนะครับจะเป็นผนังแบบรอยแตกลายงาขนาดเล็กหรือ hairline crack ตามภาพด้านนี้ครับแบบนี้นะครับมันเกิดจากปัญหาของการผสมน้ำไม่ดีของตัวปูนครับไม่ได้สัดส่วนนั่นเองอาจจะผสมน้ำในปูนมากเกินไปหรือน้อยเกินไปทำให้ปูนเนี่ยหดตัวเร็วหรือแข็งตัวเร็วจนเกินไปทำให้เกิดรอยร้าวขนาดเล็กๆบนผนังครับดังรูปตัวอย่างแบบนี้เลยครับ
อืมงั้นแบบนี้รอยร้าวจะเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับรอยร้าวแบบนี้มันจะเป็นรอยร้าวแบบขนาดเล็กหรือว่า hairline crack ถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะทำให้น้ำรั่วซึมเข้าผนังได้นะครับ
อืมแล้วแบบนี้มีวิธีแก้ไหมคะ
มีครับวิธีแก้ง่ายมากเลยครับเพียงใช้กัปตันเฟล็กซิลเลอร์ครับมีคุณสมบัติยืดหยุ่นสูงถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกปิดรอยแตกลายงาได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ช่วยกันรั่วซึมได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ดูอย่างตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของสีเฟล็กซิลเลอร์นะครับลองบิดให้ดูอันนี้คือตัวเนื้อสีจริงจะเห็นว่าอีกผนังด้านหนึ่งเนี่ยเป็นรอยแตกอีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่เป็นรอยร้าวเลยครับ อันนี้ก็เปรียบเหมือนสภาพผนังบ้านของคุณนะครับที่ไม่เกิดรอยแตกลายงาเลย
ไม่มีรอยเลยค่ะ แล้วรอยร้าวที่อยู่ตรงขอบประตูหรือว่าขอบหน้าต่างอะค่ะอันนี้เกิดจากอะไรเหรอคะ
ครับ เอ่อจริงๆจะคล้ายๆกับแบบตะกี้นะครับก็คือมันเกิดจากเอ่อรอยร้าวของการหดตัวของปูนแต่อันเนี้ยมันจะมีเรื่องของโครงสร้างของกรอบประตูและหน้าต่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้รอยร้าวเนี่ยเกิดขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากหรือมากกว่าหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ทีนี้การแก้ปัญหาเนี่ยก็ต้องใช้ตัว acrylic sealant นะครับในการแก้ปัญหาเพราะว่าร่องร่องเนี่ยมากกว่าหนึ่งมิลลิเมตรโดยใช้กัปตัน sealant หรือมาร์คซีลนะครับในการแก้ปัญหา
แล้วถ้าเป็นรอยใหญ่ๆอะคะ อย่างนี้ยังจะพอเอาสีมาทาปิดได้ไหมคะ
อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับถ้าดูตามภาพนี้นะครับถ้าเป็นรอยร้าวบนเฉียงกลางผนังเนี่ยมีโอกาสเป็นเกิดจากโครงสร้างหรือรอยร้าวที่บนกลางเสาตัวอาคารเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากการทรุดตัวของโครงสร้างเป็นหลักครับ
นี่ก็แปลว่าแค่ทาสีปิดเฉยๆอย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับในกรณีนี้เนี่ยแนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือวิศวกรโครงสร้างอาคารนะครับเพื่อแก้ปัญหาให้ถูกจุดนะครับ
นี่ถ้าเป็นรอยเล็กๆก็ใช้กัปตันเฟล็กซีเวอร์มาปกปิดก่อนได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นรอยจากโครงสร้างต้องซ่อมแซมก่อน อันนี้ถูกไหมคะ
ถูกครับผมแนะนำกัปตันเฟล็กซิลเลอร์ที่ลดปัญหารอยแตกลายงาและช่วยลดปัญหาลอกล่อนโป่งพองให้กับบ้านคุณต้องกัปตันเฟล็กซิลเลอร์
ฟังแล้วดูดีมากเลยค่ะ แล้วใช้กับผนังแบบไหนได้บ้างคะ
กัปตันเฟล็กซิลเลอร์นะครับใช้ได้กับทั้งผนังปูนใหม่และปูนเก่าไม่เสื่อมสภาพครับโดยเฉพาะบริเวณบ้านที่ เอ่อต้องเจอแดดเจอฝนบ่อยๆนะครับ ตัวนี้กัปตันเฟล็กซิลเลอร์เหมาะมากๆเลยครับ อย่างดูอย่างผนังเนี้ยเรียบกริบลดปัญหารอยแตกลายงาและลอกล่องโป่งพองได้เป็นอย่างดีครับ
ฟังดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าอยากได้สีกัปตันเฟล็กซีลเลอร์สามารถสั่งซื้อได้ที่เกษมเพ้นท์ดีโป้ช่องทางตามนี้เลยค่ะ ส่งทั่วไทยสะดวกสุดๆ อยู่ที่ไหนก็ซื้อสีได้จริงๆค่ะ
จำไว้นะครับ ถ้าอยากให้บ้านสีสวยติดทนนาน ไม่มีปัญหารอยแตกลายงา ลอกก้นโป่งพอง ต้องกัปตันเฟล็กซิลเลอร์ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่เบียร์มากๆนะคะ ที่มามอบความรู้ดีๆเกี่ยวกับกัปตันเฟล็กซีลเลอร์ให้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ